สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักของป้านาทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้มาหาเรื่องเล่นลองทดลองกันนะคะ ทดลองเล่นกันนะ เห็นไหมคะ เหรียญดำๆ เหรียญ3รอบค่ะ เขาเป็นเนื้อเงินนะคะ เขามีคราบดำมากค่ะ มาก มากถึงมากที่สุด เรามาลองเล่นกันดูนะ ลองพิสูจน์กันดูนะคะ ว่าเอายางลบมาลบนะคะ จะหายไหมนะคะป้านาจะลองดูนะคะ มาชมพร้อมกันนะคะ เนี่ยค่ะ ดำๆอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ยางลบนะคะ ยางลบต้องเอานิ่มๆนะคะ ยางลบเป็นยางลบดินสอนะคะ นิ่มนะคะ ถ้ายางลบเนื้อแข็งๆ เดี๋ยวเขาจะไป ขูดผิวเหรียญจะเป็นรอยนะคะ อันนี้ยางลบดินสอนิ่มๆนะคะป้านาก็จะเอามาลบลบลบมาดูซิว่ามันจะออกไหมนะ ถ้าเป็น เลอะนิดหน่อยเล็กๆน้อยๆยางลบแก้ไขได้นะคะ แต่อันนี้คราบเขาขนาดนี้นะคะ จะลองดูค่ะ มาชมพร้อมกันนะคะว่า จะเป็นอย่างไรนะคะ ยางลบ เนี่ยค่ะ ก็ออกได้ระดับหนึ่งนะคะ ก็ดูแล้วก็โอเคอยู่นะคะ ก็พอใช้ได้ คือ ที่เลอะน้อยๆอะค่ะ ที่ เลอะแบบจางๆ เขาก็จะออกนะคะ แต่ที่สาหัสสากรรจ์มากๆ เรามาดูกันค่ะ ป้านาก็จะลบของป้านาไปเรื่อยๆนะคะ ก็นั่งเมาส์กันไป นั่งลบกันไปอะไรประมาณนี้นะคะ ลองดูนะคะ จะได้แค่ไหน เนี่ยค่ะ ก็ประมาณเริ่มเมื่อยมือละ ก็จะเริ่มชักไม่สนุกแล้วค่ะ <laughs> ไม่สนุก <laughs> นะคะ ลองกัน ลองต่อไปไหนๆก็ทำแล้ว ได้ให้พิสูจน์ให้เห็นเลยว่า จะได้ไหมนะคะ สาหัสขนาดนี้นะคะ ปกติแล้วป้าน่าจะส่งให้ เด็กๆเขาล้างนะคะ ให้เด็กๆเขาจัดการให้เขาล้างให้ แต่วันนี้ ป้านัทว่างค่ะ ไม่มีอะไรทำมานั่งลบเล่น มานั่งเอายางลบลบเหรียญให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนึงนะ ก็โอเคอยู่นะ ใช้ได้อยู่ประมาณนึงนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้า เลอะน้อยๆ เป็นแค่คราบนิดหน่อยน่าจะได้อยู่นะคะ แต่อันนี้เขาที่เห็นตอนแรกเลยอะค่ะ เขาสาหัสมากนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณว่าเกินเยียวยานะคะ ป้านากะตอนแรกตั้งใจจะส่ง ให้น้องเขาทำให้แต่ดูอ่ะว่างๆไม่มีอะไรทำมานั่งลองลบให้ท่านผู้ชมชมกันนะคะ เนี่ยค่ะดำดำคือ สาหัสอะค่ะอาการแบบนี้นะคะประมาณ มาลบกันต่อค่ะ เหรียญเงิน3รอบ20 บาทนะคะเขาเป็นเนื้อเงินเขาเป็นเนื้อเงินแท้แต่จำนวนผลิตนะคะไม่น้อยเลยนะคะจำนวนผลิตเยอะมากปัจจุบันนี้ กรมยังมีออกจำหน่ายอยู่นะคะยังมีออกจำหน่ายอยู่ไป แลกซื้อที่กรมได้เลยนะคะตอนนี้ยังมีค่ะ หน้าเคาน์เตอร์ เหรียญที่ระลึกที่กรมอะค่ะ ยังมีอยู่ค่ะ ราคาพร้อมกล่อง น่าจะประมาณ จำไม่ได้ค่ะพันต้นๆมั้งคะโดยประมาณ พร้อมกล่องด้วยนะคะ ค่ากล่องก็เป็นร้อยแล้วอะค่ะแล้วเราได้ของจากกรมเราจะมั่นใจว่าเป็นของแท้ใช่ไหมคะรับจากกรมซื้อจากกรมอะไรเงี้ยประมาณคือ จะไปขายต่อหรือว่าจะส่งมอบให้ท่านต่ออะไรเงี้ยเราก็มั่นใจได้ว่านี่นะออกจากกรมนะได้จากกรมมานะอะไรเงี้ยจะประมาณ ค่ะเป็นที่การันตีได้ระดับหนึ่งอะค่ะได้ดี 100% เลยแหละค่ะการันตีได้ 100% คือของออกจากกรมแต่ถ้าซื้อจากชาวบ้านซื้ออันนี้มันน่าซื้อจาก ชาวบ้านมาขายให้นะคะ ค่ะ ป้านาก็ ว่างค่ะไม่มีอะไรทำก็มานั่งลบเล่นสนุกสนุกอะค่ะดู แต่ชักจะเริ่มไม่สนุกแล้วล่ะ เล่นเมื่อยเหมือนกันนะเนี่ยค่ะ มือชักเริ่มล้าละ เนี่ยเนาะก็โอเคอยู่นะ ก็ใช้ได้ระดับหนึ่งค่ะ
ไม่มีใครสร้างเซิร์ฟเลยเว้ย เป็นสตาร์ทอัพทำไมเป็นออฟไลน์ มีนะหาทีวีอะไรบ้าง เอามา เอาชื่อ เริ่มเลยนี่มาครับกลัวมา เฮ้ยตกใจ
เหรียญนี้เขาใหญ่ค่ะเขากว้างมีที่จับ คือมีพื้นที่นะคะป้านาถเลยเอามาลองลบดูเล่นได้อยู่ถ้าเป็นเหรียญเล็กๆไม่มีที่จับน่าจะลบไม่ได้เนี่ยค่ะ แต่อันนี้คือเขาสาหัสมากอะนะคะสาหัสประมาณว่าเกินเยียวยาเนี่ยค่ะเปรียบเทียบกับ เหรียญที่สมบูรณ์นะคะ ก็โอเคนะคะใช้ได้ระดับหนึ่งเลยล่ะค่ะ โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งน้ำยาเคมีไม่ต้องไปพึ่งอะไรทั้งหมดเลยนะคะแค่ยางลบดินสอธรรมดา ค่ะ ก็ใช้ได้ระดับหนึ่งนะคะ
อ้าวเนี่ย
เปรียบเทียบให้เห็นชัดเจน ต่ออีก ค่ะ ว่างไม่มีอะไรทำก็ลบไปเรื่อยๆค่ะ
อ้าวชนะแล้วเหรอ
คืออยากพิสูจน์แหละค่ะอยากจะรู้ว่า จะแก้ไขได้ไหม ยางลบ สาหัสขนาดนี้ยางลบเอาอยู่ไหมอะไรประมาณนี้ค่ะจะลองดูนะคะมาดูด้วยกัน เนี่ยค่ะยางลบโดยที่ไม่พึ่งน้ำยาเคมีไม่ต้องพึ่งยาขัดอะไรทั้งหมดเลยนะคะยางลบลบอย่างเดียวค่ะ เนี่ยค่ะใช้ยางลบอย่างเดียวเลย ก็โอเคอยู่นะตรงเนี้ยคราบเขา หนาค่ะเขาเกาะหนาเลยที่ดำๆที่ลบไม่ออกนี่คือเป็น เหมือนเป็นแบบคราบหนาเลยอะค่ะไม่ใช่เกาะไม่ใช่แค่ผิวดำไม่เฉยอันนี้เป็นคราบมาเกาะค่ะ ลบต่อไปเรื่อยเรื่อยๆนะคะ ชักเริ่มเมื่อยแล้วค่ะป้านาว่าป้านาพอดีกว่า เนี่ยค่ะ ก็โอเคนะ เนี่ยค่ะ ก็ถือว่าแก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งนะคะ ยางลบคือเราไม่ต้องไปหา ไม่ต้องพึ่งสารเคมีไม่ต้องไปพึ่งอะไรทั้งหมดนะคะแค่ยางลบดินสอที่อยู่ใกล้ตัวทุกบ้านต้องมีอยู่แล้วนะคะเนี่ยค่ะลองดูนะคะป้านาถพิสูจน์ให้แล้วนะคะประมาณอย่างนี้เลยนะคะก็ใช้ได้ระดับหนึ่งนะคะเป็นที่พอใจอยู่ค่ะนะคะ สำหรับ วิดีโอการทดลองเอายางลบลบ คราบดำวันนี้นะคะ ป้านาถขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่กรุณา ติดตามรับชมป้านาถนะคะ เนี่ยค่ะ นะ เป็นที่พอใจอยู่นะ ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรง เฮงเฮงรวยรวย อย่าเจ็บอย่าจน โชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ